อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ นักเรียนชั้นอนุบาลสองนะคะ ตอนนี้เด็กๆไม่ใช่น้องเล็กแล้วนะ เด็กๆกลายเป็นพี่โตแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนีก็จะมาเปิดกลุ่มไลน์ของเราอย่างเป็นทางการนะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องรู้เลยนั่นก็คือคุณครูประจำชั้นของเด็กๆค่ะ คุณครูประจำชั้นของเด็กๆนะคะ จะไม่ใช่ครูยากับครูยาแล้วนะคะ จะเป็นคุณครูนุตาวัน Mudnurak นะคะ หรือเรียกว่าคุณ KruAinee คุณครูนะคะจะสอนวิชาสามัญศึกษาทั่วไปนะคะ และคุณครูไลลาหวังอิสลาม ก็จะสอนวิชาอิสลามศึกษานะคะ ในชั้นของอนุบาลสองนะคะ ถ้าผู้ปกครองมีปัญหาอะไรก็สามารถโทรติดต่อคุณครูได้ที่เบอร์ที่คุณครูให้ไว้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมารู้จักห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ เราจะมีกติกาในการใช้ห้องของเราก็คือข้อที่หนึ่ง ใช้ในทางที่สร้างสรรค์ ข้อที่สอง ไม่โพสต์ขายของหรือโฆษณาสินค้าใดๆในห้องไลน์ ข้อที่สามนะคะ ไม่โพสต์รูปภาพที่ไม่เหมาะสมหรือขัดต่อหลักการอิสลาม ข้อที่สี่ กรณีที่มีข้อเสนอแนะในให้แจ้งกับคุณครูหรือหัวหน้าช่วงชั้นของเรานะคะ หรือว่าแจ้งกับคุณครูประจำชั้นโดยตรงก็ได้นะคะ สามารถทักมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลย ข้อที่ห้า โรงเรียนของเราขอสงวนสงวนสิทธิ์ในการอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้สมาชิก ดำเนินสิ่งหนึ่งสิ่งใดในห้องไลน์นี้นะคะ ตามที่ผู้ปกครองก็ได้พอทราบไปแล้วนะคะ ทางโรงเรียนของเราได้มีมติเลื่อนเปิดภาคเรียนที่หนึ่งของเรานะคะ จากวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ นะคะ เป็นวันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อินชาอัลลอฮ์ ถ้าสถานการณ์นะคะ มีดีขึ้นนะคะ เราก็จะได้พบกันในห้องเรียนนะคะ แต่ว่าในตอนนี้เราก็จะต้องเรียนกันทางออนไลน์ไปก่อนนะคะ สุดท้ายนี้ หากผู้ปกครองมีข้อสงสัยหรือปัญหาในการเรียนในการสอนรูปแบบออนไลน์ สามารถทักหาคุณครูได้ตลอดทั้งครูนีทั้งครูไลลานะคะ ยินดีให้คำปรึกษาต่างๆเลยนะคะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน อินชาอัลลอฮ์นะคะ ยาซักลอฮุคอยรอน สุดท้ายนะคะ คุณครูนะคะอยาก รู้จักเด็กๆ รู้จักไลน์เด็กๆทุกคนนะคะ เมื่อเด็กๆดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมรายงานตัวใต้โพสต์ที่ครูนีลงไว้ในโน้ตนี้เลยนะคะ เด็กๆกดถูกใจให้คุณครู แล้วก็ลงชื่อเลยว่าเด็กหญิงนุตาวัน Mudnurak รายงานตัวค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ลงไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ ไปละค่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบกันคลิปหน้า อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ